แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเอรออาความรักความจริงรสชาติของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อชั้นของแฟลตไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขแต่คือระยะห่างของชีวิต ความสัมพันธ์และความฝัน จี ดี เอช เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแรกของปี แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเอรออาภาพยนตร์ดราม่า Coming of Age ที่เล่าเรื่องสองสาว วัยรุ่นลูกตำรวจในแฟลตแห่งหนึ่ง ที่ถึงแม้จะมีฐานะแตกต่างกัน แต่ความสัมพันธ์ไม่เคยมีระยะห่างจนวันหนึ่งมิตรภาพของพวกเธอกำลังถูกท้าทาย ด้วยการเผชิญหน้ากับความจริง ความรักและรสชาติของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผลงานการกำกับโดยแคลร์จิรัสยาวงศ์สุทิน นำแสดงโดยเอิญเอิญฟาติมา เดชวลีกุล แฟรี่กิรณาพิพิทยากร บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ อาโปวชิรากรรักษาสุวรรณ จอยกรพัฒสอนรัตนเมธานนท์ น้ำฝนภักดีและอีกมากมาย แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเอรออาในแฟลตตำรวจที่มีครอบครัวตำรวจนับร้อยอยู่ร่วมกัน เจน แฟรี่กิรณาพิพิทยากร เด็กสาวจากครอบครัวนายตำรวจยศสูง ที่แม่เป็นเจ้าแม่เงินกู้ประจำแฟลตที่ทุกคนต้องเกรงใจส่วน แอร์ เอิญเอิญฟาติมาเดชวลีกุล เด็กสาวที่พ่อเสียชีวิตในหน้าที่ทำให้เธอต้องช่วยแม่ทำงานหาเลี้ยงน้องอีกสามคน เจนกับแอนแบ่งปันทุกโมเมนต์ร่วมกันและยังตัวติดกันเสมอ หลังเลิกเรียนพวกเธอมักจะมาตีแบดด้วยกันที่สนามแบดกลางแฟลตกับเพื่อนร่วมแก๊งสุดซี้อย่าง นายอาโปวชิรากรรักษาสุวรรณ เจนหวังว่าจะได้อยู่ที่แฟลตนี้ โดยมีแอนเคียงข้างกันไปตลอด จนกระทั่งการเข้ามาของ อาตอง บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ ตำรวจหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาอยู่แฟลต ที่ไม่เพียงสั่นคลอนมิตรภาพของทั้งคู่ แต่ยังทำให้เจน และแอนต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ครอบครัวที่ไร้พ่อผู้เป็นตำรวจเช่นครอบครัวของแอนอาจมีเวลาที่จะอยู่ในแฟลตแห่งนี้เหลือน้อยลงไปทุกทีแฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเอรออาจะพาคุณไปสำรวจการก้าวข้ามผ่านวัยในมุมมองวัยรุ่นผู้หญิง ในโลกที่ทุกอย่างถูกกำหนดด้วยชั้นระหว่างความฝัน ฐานะแม้กระทั่งความรัก นำแสดงโดยเอิญเอิญฟาติมาเดชวลีกุล แฟรี่กิรณาพิพิทยากร บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ อาโปวชิรากรรักษาสุวรรณกำกับโดยแคลร์จิรัสยาวงศ์สุทินจากวันเดีย สามร้อยหกสิบห้า วันบ้านฉันบ้านเธอ โปรดิวโดยเก้งจิระมลิกุล วันวันฤดีพงศิทธิศักดิ์วันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ เมื่อชั้นของแฟลตไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขแต่คือระยะห่างของชีวิต ความสัมพันธ์และความฝัน